สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับหลังจากที่ ผมได้ทำคลิป วิธีการเปลี่ยนชื่อของเพื่อนใน Messenger นะครับ ก็มีเพื่อนๆมาถามนะครับ บอกว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนชื่อเพื่อนในกลุ่ม Messenger เนี่ยนะครับ เราสามารถทำได้ไหมนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปลี่ยนชื่อเพื่อนในกลุ่ม Messenger กันนะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ แอป Messenger นะครับ แตะไปเลยนะครับ ก็ไปที่กลุ่มนะครับ ไปที่กลุ่มที่เรา มีกลุ่มอยู่นะครับ ก็คือยกตัวอย่างผมจะเข้าไปกลุ่มนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนชื่อนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในกลุ่มแล้วนะครับ ให้เราแตะไปที่ชื่อของกลุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับ แตะไปเลยนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ ก็จะมีคำว่าชื่อเล่นเห็นไหมครับ วิธีก็จะคล้ายๆกันกับ วิธีการเปลี่ยนชื่อเล่นใน ชื่อเล่นของเพื่อนใน Messenger นั่นแหละนะครับ ก็ให้เราแตะมาที่ตรงนี้นะครับ ชื่อเล่นนะครับ แตะไปเลยนะครับ ก็จะเห็นรายชื่อเพื่อนนะครับ รายชื่อสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนชื่อเล่นของใครนะครับ เราก็แตะไปที่ชื่อคนนั้นนะครับ สมมุติว่าผมจะเปลี่ยนชื่อเล่น ของคนนี้นะครับ คนนี้นะผมจะแตะไปเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะ มีหน้าต่างเด้งขึ้นมา บอกว่าแก้ไขชื่อเล่นนะครับ เราก็แก้ไขไปเลย นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสมมุตินะครับ พี่เหมานะครับ ประมาณนี้ จากนั้นแล้วให้เรากดบันทึกนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ ชื่อนะครับของเพื่อน ที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็จะกลายเป็นชื่อพี่เหมาเรียบร้อยนะครับ จากชื่อเดิมเป็นชนพัฒน์นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเปลี่ยนเป็นพี่เหมาเรียบร้อย ทีนี้เราก็กดแบ็กกลับไปนะครับ ลองไปดูซิว่า นี่เห็นไหมครับ คนที่เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อของเขาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นพี่เหมาเห็นไหมครับ ด้านบนตรงนี้จางๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่ มีปัญหานะครับในการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเล่นของเพื่อนในกลุ่ม Messenger นะครับ ก็ลองทำตามวิธีที่ผมแนะนำดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ